ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่พวกเธอทำอ่ะร้ายแรงมากเลยนะ
ผมทำอะไรครับครู ผมยังไม่ทำอะไรเลย
ใช่ครับ พวกผมยังไม่ทำอะไรเลย
ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
พวกเธออย่าคิดนะ ว่าสิ่งที่พวกเธอทำอ่ะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เพราะความลับไม่มีในโลก
เฮ้ยเป็ดพรุ่งนี้สอบคณิตแล้วว่ะ เรายังไม่ได้อ่านหนังสือเลย
เราก็เหมือนกันว่าจะเท
คิดออกแล้ว
อะไร
ไปแอบถ่ายข้อสอบครู
จะดีเหรอวะ
ดีสิ
แล้วไม่กลัวครูรู้เหรอ
ไม่รู้หรอก ถ้าพวกเองไม่ไปบอก
ขออนุญาตค่ะ
อ่ะอุ๋มเชิญนั่งลูก อุ๋มมีอะไรหรือเปล่า
คือหนูเห็นออม เป็กแล้วก็ฟิล์มอะค่ะ เขาคิดจะถ่ายเฉลยข้อสอบครูอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวครูจะจัดการเอง ขอบใจอุ๋มมากนะลูก อุ๋มไปเรียนต่อกัน ครูยุ้ย
ว่าไงคุณครีม
นี่เฉลยที่เราคุยกันไว้
อ่ะโอเค
โอเคค่ะ เนาะ
ค่ะ
ไปะเดี๋ยวเราดูต้นทางให้
เอ๊ะ เดี๋ยวเองก็รู้ อยู่ไหนวะเนี่ย
เอาออกมาดูยัง
มันได้เจ็ดเธอ
เขาได้เจ็ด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 
เฮ้ยขอดูหน่อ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 ย เฮ้ยศูนย์
เฮ้ย ได้ศูนย์ได้ไงอ่ะ
ได้ศูนย์ยังไงวะเนี่ยในเมื่อเราก็รอข้อสอบมา
เออดิ
ได้ศูนย์ได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ได้แค่ศูนย์เอง พ่อแม่ด่าตายแน่
เออดิกูต้องโดนอีกด่าอย่างเงี้ยบ่นอีกยาว
ดีป่ะโดนพ่อแม่ด่าตายแน่ ได้คะแนนศูนย์นะ
กูว่างั้นเลย
ได้ศูนย์นี่ไม่รู้
เฮ้ยพวกแกครูยุ้ยให้ตามไปที่ห้องปกครองอ่ะ
สวยแล้วล่ะ
พวกเธอมีอะไรจะแก้ตัวกับครูไหม
ผมไม่ได้ตั้งใจครับครู
ผมขอโทษครับ
ต่อไปนี้พวกผมจะไม่ทำอีกครับ
ยังไงความผิดในครั้งนี้ครูก็ต้องแจ้งให้ผู้ปกครองเธอทราบ
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู เชิญนั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ นักเรียนคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องความซื่อสัตย์ เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าความซื่อสัตย์คืออะไร อ่ะใครจะเป็นคนอาสาตอบยกมือขึ้นค่ะ
หนูค่ะ
เชิญค่ะ
ซื่อสัตย์คือการไม่ลักขโมยค่ะ
ค่ะ ดีมาก นักเรียนคงทราบกันแล้วเนาะว่าความซื่อสัตย์เนี่ยคืออะไร ความซื่อสัตย์ก็คือคุณธรรม อันประเสริฐและคุณธรรมพื้นฐานที่ทุกคนควรจะต้องมี แล้วนักเรียนรู้ไหมว่าถ้าเราขาดความซื่อสัตย์จะทำให้เกิดอะไรขึ้น มีใครอยากตอบไหมคะ
ผมครับ ผมคิดว่าการไม่ซื่อสัตย์เวลาเราพูดอะไร คนอื่นก็จะไม่เชื่อเราครับ
นักเรียนคงทราบกันแล้วนะคะว่าการสอบกลางภาคเมื่อวานเนี่ยมีการทุจริตเกิดขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยควรที่จะจำไว้เป็นบทเรียน แล้วก็ไม่ควรที่จะทำมันอีกโดยเด็ดขาดค่ะ